อาจมีการระเบิดราคาแบบพิฆาตนะครับ ซึ่งมีคนหลายคนก็ได้บอกเอาไว้ว่า เฮ้ย จุดเนี้ย ราคามันอาจจะระเบิดได้นะ เนื่องจากอุปทานมีอยู่อย่างจำกัด นะครับ จำกัดแบบไหน เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ Terra หรือ LUNA ด้วยกัน เนื่องจาก Terra หรือ LUNA ยังอยู่ในช่วงของ การ เปลี่ยนถ่ายนะครับ แล้วก็มีความใกล้เคียงกับกระแสเดียวกับ The Mege ของ Ethereum นะครับ และค่อนข้างใกล้มากเลย ส่วนโปรเจกต์เหรียญอื่นๆ มีอะไรใกล้เคียงไหมนะครับ ก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ Baby Doge เนาะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Shiba Inu นะครับ ที่กำลังจะมา ฉะนั้นหัวใจจริงๆนะครับ ที่กระแสตอนนี้ที่เป็นการพูดกันมากที่สุดนั่นคือการ stake นะครับ การ stake และการ เอาอุปทานหมุนเวียนเนี่ยออกมาใช้นะครับ คือมันมีการ บีบให้เหลืออุปทานหมุนเวียนเนี่ยน้อยที่สุด นะครับ มันก็จะกลายเป็นการระเบิดราคาอีกช่วงหนึ่ง แต่ที่จะชัดเจนที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Ethereum นะครับ แล้วก็ ทาง Luna Classic ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองนี้นะครับ จะมีความเกี่ยวข้องกับ The Mege นั่นเอง เอาแหละนะครับ เราพูดถึงการ stake นะครับทำไมมันถึงทำให้เกิดเขาเรียกว่าการระเบิดราคาเกิดขึ้นนะครับ และก็ฝรั่งหลายคนก็กล่าวนะว่า Ethereum จะไปถึง 5,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ทาง Luna Classic อาจจะเข้าใกล้ 1 ดอลลาร์ได้ง่ายขึ้น ทำไมเขาถึงใช้เหตุผลของการ staking นะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหัวใจของการ staking คือการฝากใช่ไหมนะครับ แล้วก็กินดอกยาวๆ ถึงแม้ว่าจะมีการมิ้นเหรียญออกมาเพิ่มนะครับในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ทุกคนก็คิดนะครับว่า Ethereum เหรอ มันจะมา มันจะพุ่งสูง อาจจะพุ่งสูง แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนฝัน LUNA เหรอ Luna Classic หรือเปล่า กว่าจะมาอีกยาวนะครับ อีก 2-3 ปีกว่าราคาจะขึ้น แต่ถ้าเกิดเราได้ฟังเรื่องของ อาร์เธอร์ เฮเยสนะครับ ได้นำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ Proof of Stake มาเนี่ย ก็จะทำให้เหรียญ Ethereum เนี่ย มันมีอุปทานจำกัดในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือว่าสภาวะเงินฝืดนะครับ สภาวะเงินฝืดเกิดจากการที่ทุกคนพร้อมใจกัน stake รวมถึงวาฬด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าวาฬยังไงก็พร้อมกัน stake นะครับ staking แน่นอน และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราเห็นไหมการ staking บน Binance น่ะ ตอนนี้ยังไม่มีเหรียญ Ethereum นะ เพราะ Ethereum ยังเป็น Proof of Work อยู่กึ่ง Proof of Stake นะครับ Ethereum เนี่ยมีโหมดนะของ Binance นะครับ คือ Ethereum 2.0 ถ้าเกิดคุณจะ stake นะครับ ในรูปแบบของ 2.0 ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิด Ethereum The Merge มานะครับ พวกกระดานต่างๆ ก็จะต้องเปิดการ staking นะครับ ในตัวของ Ethereum เหมือนกันนะครับ พอมันจะเป็น Proof of Stake แบบเต็ม 100% นะครับ ก็เลยทำให้ Ethereum เนี่ยกับ Luna Classic นะเป็นเหรียญที่คู่คี่กันและก็น่าดูเหมือนกันนะครับ ว่าทิศทางจะเป็นยังไง ส่วนตัวนะครับใน Arthur Hayes นะครับ ก็จะเชียร์ Ethereum เป็นหลักแหละนะครับเขาอยู่กระดาน BitMEX เนาะเป็น CEO นะครับแล้วเขาก็เชียร์นะครับ ทั้ง Spot ทั้ง Future เราได้พูดไปเมื่อวานแล้วนะครับ ในเรื่องนี้นะครับว่าเหรียญที่จะลงทุนนะครับ ในช่วงนี้ต้องลงทุนระยะยาวแล้ว ถ้าเกิดคุณลงทุนในกระดาน spot นะครับ ก็มีการซื้อนะครับ ซื้อยาวนะครับ เก็บไว้ยาว หรือขายทิ้งหรือหยุดซื้อนะครับ ก็จะเป็นคำตอบที่ช่วยในการขาดทุนของคุณได้มากที่สุดนะครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องของการหยุดการทิ้งเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะบางทีต้องตัดสินใจเหมือนกันว่า กระแสนี้มันยังไม่มานะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะถือแล้วสะสมต่อไป คุณต้องสะสมในช่วงที่กระแสมันแรงๆนะครับ มันมีเม็ดเงินเข้ามาใช่ไหมนะครับ อย่างในกระแสของ DeFi นะครับ ปลายปีนี้กับต้นปีหน้าจะมาแรงแน่ๆนะครับดังนั้นกระแสของ DeFi คุณจะเห็นนะครับว่ามันจะเกิดการ stake ครั้งใหญ่นะครับ อะไรที่มันเป็น proof of stake อยู่แล้วนะครับ อย่างพวก ADA ก็ช่างมันเนาะ อะไรที่มันกำลังที่จะเปลี่ยน แล้วก็อะไรกำลังที่จะมีโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นมาอย่าง Luna Classic เนี่ย เราก็น่าจับตามองดูเหมือนกันนะครับดังนั้น Ethereum นะครับ เมื่อเข้า The Merge เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทาง Ethereum ก็จะมีการเปิดให้ทำการ staking นะครับ ผมเชื่อว่าวาฬรายใหญ่จะทำการ stake นะครับ แต่จะเก็บบางส่วนไว้ออกมาเล่นนะครับ เพราะอุปทานมันจำกัด และการเล่นอันนี้คือการเล่นแบบระยะสั้นด้วย นะครับ และก็บรรดาเม่าหรือว่าวาฬขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ ก็จะมีการเอามาเล่นเหรียญนะครับ ในช่วงราคาร้อนแรงตามนั่นเอง เนื่องจากพอร์ตการลงทุนของเขานะครับ โดยเฉพาะเม่ากับวาฬขนาดเล็กก็จะไม่มีมากเท่ากับวาฬขนาดใหญ่นั่นเอง ก็จะทำให้เห็นนะครับ อุปทานก็ยิ่งจำกัดมากยิ่งขึ้น เอาแหละนะครับ เราเห็นตรงนี้แล้วนะครับว่า หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะมานะครับ แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคเราเห็นตรงนี้แล้วนะครับ ว่า Ethereum จะเกิด เขาเรียกว่าสภาวะเงินฝืดนั่นเอง ส่วน Luna Classic ล่ะนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการพัฒนานะครับ ตัว node ที่เป็น V 0.5.22 นะ จาก 21 นะครับ ก็จะเน้นเรื่องของการ staking แล้วก็การ burn นะครับ การเป็นแบบ auto burn ผ่านการ staking นะครับ ก็จะมีการ burn ด้วย นะครับ จากการที่ทำธุรกรรมในการ staking ก็คือเงินที่คุณเสียค่าฟรีต่างๆ ก็จะไป burn นะครับ ในของตัว Jade Wallet ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ราคาของ Luna Classic เนี่ย อาจจะขยับขึ้นเร็ว กว่าเผา นะครับ เพราะเผาเนี่ยมันยังไงมันต้องใช้เวลานะครับ ยิ่งเผามากเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ต้องใช้เวลาเหมือนชิบะเนาะ ชิบะกว่าจะเริ่มมีการขยับราคาขึ้นอีกครั้งคุณดูสินะครับ มันต้องใช้เวลาเผาเกือบปีนะครับ Luna Classic ก็ใช้เวลาเผาเหมือนกัน และในปีหน้านะครับ น่าจะสำลิดผลเรื่องของการเผา แต่ผมว่าเรื่องของการ stake เนี่ยน่าสนใจ นะครับ คนส่วนใหญ่คิดว่า stake แล้วนะบรรดาเม่าหรือวาฬขนาดเล็กคิดว่า stake แล้ว เอ้ย มันราคามันอีกไกลนะ มันอีกยาวนะครับ อยู่ๆนะครับเขาเริ่มเปิด stake นะ เปิดไอเขาเรียกว่า power stake เนาะ เปิด node ในการ stake เกิดขึ้นในตัวกระดานต่างๆ เพราะหลายคนก็บอกผมนะว่าเฮ้ยตอนนี้ กระดานเนี่ยมันเต็มนะ มันไม่สามารถที่จะ stake ได้บน Binance นะอย่างเช่น Binance นะ จริงๆอ่ะผมลองเข้าไปดูแล้วมัน stake ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการ อัปเกรดนะครับไอตัวโค้ดก่อนนะครับ เพื่อจะทำการ stake ทำให้มีนัก กูรูนะครับ แห่งความกาวเนี่ย หลายสถาบันเลยออกมานะครับ บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการ stake ออกมานะครับ การ stake เนี่ยอาจจะเปลี่ยนตัวของ Luna Classic ก็ได้ ในช่วงเวลาที่ทุกคนคิดว่าราคามันไม่ไปแล้ว นะครับ ทุกคนก็ พอเริ่มมีการ stake ทุกคนก็ stake นะครับ เสร็จแล้วพอ stake เสร็จ ราคาก็ขึ้น นะครับ แล้วโดยเฉพาะเม่าก็เอา เหรียญที่ออกมาจาก stake ไม่ทัน นะครับ เพราะว่าอุปทานเนี่ยมันจะเกิดการ อุปทานหมุนเวียนมันจะเกิดแบบว่าเหรียญที่มีอยู่ จำกัดลงอย่างมากเลยนะครับ มันก็จะเป็นการเล่นสั้นของบรรดาวาฬ และ Luna Classic นะครับ ทุกคนก็เก็งกำไรไว้ ทุกคนก็คิดว่าไม่ขึ้น บางคนก็ขายทิ้ง บางคนก็คิดว่ามันไม่มีอนาคตแน่ ก็โยน เหรียญนี้ทิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุที่ ทำให้เห็นนะครับว่าหลายคนอาจจะคาดผิดก็ได้นะครับ ปลายปีนี้อาจจะใกล้ถึง1ดอลลาร์ก็ได้ แต่ผมยังยืนยันนะว่าไม่ถึง1นะครับ แต่อาจจะใกล้ถึงนะครับ เพราะว่า คนดูแต่เรื่องของอุปทานเนี่ยทั้งหมดนะครับ ว่า อุปทานเท่านี้ต้องใหญ่กว่าบิตคอยน์อย่างน้อย 3 เท่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลองดูแล้วมาเปรียบเทียบในจังหวะที่อุปทานมันเหลือน้อยจริงๆอ่ะ ราคามันจะดีดไปไกลมากกว่าขนาดไหน ลองคิดดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าวาฬเนี่ยเขาก็ต้องการเล่น แล้ววาฬเป็นพวกอะไรครับ KuCoin Binance นะครับ Lunatic อย่างเงี้ยนะครับ ยังไงพวกเนี้ยนะครับเขาก็ต้อง มีการซื้อเหรียญเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการ stake แล้วก็เอามาเล่นในระยะสั้นเหมือนกันแน่นอน เอาแหละข้อมูลมีประมาณนี้นะ สนใจทักเข้ามาที่เพจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลของการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA Ethereum จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่า User ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coinimoon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coinimoon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้